สวัสดีครับนะท่านผู้ชม เจอกันอีก
พูด
ทริปหนึ่งครับผม
พูดไว้ชัดๆนะ สียัดสียัด
ก็ทริปนี้ ก็พานานามาเที่ยว เขื่อนสียัดนะครับ
สีต้องให้เน้นๆนะสียัด
ก็ อันดับแรกเราก็จะอ่อยตกชะโดแล้วก็ จะตีปลาลำไปด้วย ว่า ปลาอะไรมันจะกินให้ เราก็จะต้องชิมลางไปก่อนคือการที่เรามาทริปนี้คือไม่มีเป้าหมายนะครับว่าปลาอะไรกินอะไรยังไงคือ อยากจะมาเที่ยวครับผมก็ไม่ได้มานาน ตั้งแต่ คลิปนั้นน่าจะหลายปีแล้วน่าจะหลายปีแล้ว ก็ไม่ได้มาเลยก็เลย มาเที่ยวกันบ้าง ไปก็เดี๋ยวเรา ทำการลงอ่อยครับนะท่านผู้ชม เตรียมอุปกรณ์อ่อยครับนี่ครับใส่ก้อนหินไปแล้ว มาเบสเร็ว ไม่ไปเอาไอ้มีดมาปาดถุงแล้วลูก
ถ้านะพูดไม่ชัดนี่จะเป็นสีนะ นี่มันสียัดนะ
โอ้โห เอาค่อยๆปาดลงนะ ตูดมันนะนู่นเอาปลายมันจิ้มสิ
ต้องเห็นเรื่องบนสิหรือมั้ง
จะวางมีดที่วางมีดแล้วก็ หยิบปาก อ้าวเละ อย่าไปหันดากใส่กล้องสิ
หลัง
อย่าไปโชว์ดากสิ
เต็มครับ มันเห็นตั้งแต่ข้างบนสิครับ นั่นก็ เสียงดังแน่นอน
เดี๋ยว
เอาล่องได้ล่องนี้หรอ
กลิ่น
หมด
เอาถุงนี้ด้วยนะ เอามา
เสียงยังมันเหมือนยัง
ฮะ
เสียงที่ของแจ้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 ง
สัญญาณมัน พอเอามาไว้นี่ ล้างมือออก
งานนี้เนาะ
ครับ
ห่อนก็ห่อนอยู่ดิห่อดีก็หายใจบ่ออก
เอาชูชีพลงมาดิ ไปครับนะลงอ่อยครับ
ของเปิดไหม เห็นเนื้อจวมมุ้งน้ำรถ โดดลงน้ำ
<coughs> มานะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราส่งเหยื่อกันครับ เหมือนเคยครับ เราก็เกี่ยวเนื้ออกไก่เหมือนทุกคลิปนะครับผมเนี่ย พร้อมครับ ว่าจะมีปลามา กินให้เราบ้างหรือเปล่าแลมันนิ่งสนิทเลย
มาบรรยากาศ
<laughs> มาเอาบรรยากาศ นายแอดบอกมาเอาบรรยากาศ
นี่คือบรรยากาศ ที่บอกว่ากินมันอิ่มเด้อบรรยากาศมันไม่กินเขา
มาเอาบรรยากาศครับผมนายแอดบอก ก็ส่งเหยื่อไปเรียบร้อยครับผมก็ รอลุ้น ว่าจะมีมาแอดมาอาร์ต แดดร้อนครับ ส่งเหยื่อครับหาปลากะมัง ทอดเป็นกับข้าวครับนะ
จำ จำจำ
นี่มาดูเลยเด้ ว่าแล้วไงว่าแล้วไง ว่าแล้วไง ว่าแล้วว่ามันจะขึ้นอุตส่าห์นั่งมอง ไม่ทันครับนะท่านผู้ชมอุตส่าห์จ้องเลยนะ ผมอุตส่าห์จ้องแล้วนะ
ผมมาไม่ทัน
ทิ้งก่อนครับ
เรียบร้อยมากครับ
เซ็งเลย
ไกลไกลไกล
อะไรวะ อะไรวะเอามาเอานี่มา โอ้ย
บน
โคตรปูนโคตรปูนโคตรปูน อะไร
ตายอยู่ดิ
ไปหาไปแล้ว อะไรของกูเลย เป็นแผลไหมเบส เป็นแผลไหม สวยเยอะ เละเทะเอง เละไปไววางแล้วก็ไป ตัดตา
ขามันนั่น
ไป ถึงมาเห็นมันมา หมุนว่ายจะฟองอยู่โอ้
พยายามอยู่บังคับมันออก ซ้าย
อะไรวะ
โอ้เดี๋ยวยางแล้ว
ตัดเดี๋ยวนั่นแหละมันไฟมาแล้วมันไฟขึ้นมาแล้วเนี่ยนั่น
เดี๋ยวโปนนะ
นั่นแหละไฟไป เดี๋ยวโยนลงไป ปล่อยหันละ เดี๋ยวตัดเอานี่ออก โอ้ตายขวัญเอ้ยขวัญมา นะท่านผู้ชม
3 โลกว่า
ขาไข่อีกแล้ว อย่าไปหันดากใส่อันนี้นะ วางที่แล้วก็เอาไอ้
กล่องที่ทางที่บน
เปอร์ ลักษณะนี่มาตำราเดียวกันเลยเหมือนในห้วยสะพานเลย
คู่
ปลานี่ไซส์เดียวกันเลยเอาขี้สิ
นี่ไงปลาน้ำใสมันติดเขียวมัน
ไข่อีกนะฮะ ไข่
ใช่
มาแล้วครับนะท่านผู้ชม ก็หลังจากที่อ่อยตั้งแต่เช้าก็เงียบกันเลย ก็เห็นขึ้นป่วนกันป่าปลาย ก็ มายก ไปทีหนึ่ง ก็เห็นแต่วิ่งวัดไม่ทันละก่อน แล้วก็ตีเหยื่อกันใหม่ แล้วก็มายกให้อีกทีวัดแล้วก็โถสายไปโดนกันคันกระเด็นกระดอนเลย
ดูเดือด
ดีแล้วที่เป็นนิวยอร์กครับถึกทน
เป็นปวด
ถ้าเป็นอาบูแล้วดูไม่จืด
เอาพี่ว่าพันนี้
ไข่ครับปลาตัวนี้เนี่ย ไข่เต็มท้อง เอาแล้วครับได้ไปทำ
ลูกก่อน
ยาลูกกรในแอร์ละ <laughs> จริงๆเลย ไป ดูต่อ เอาเบสอะไร ฮะ แล้วเบสตัดอันนี้ไปยัง
อันนี้วันตัดได้สิ
ขาก็จะพลิก
รุดมือไปถึงจุดเปิด
ก็ไม่ต้องกินมันนะ
ไปแล้วนะว่ะ
พันนิดเดียว
ประมาณ9 โล
ไม่เดียวไม่เดียวถอดตะคุบได้ถอดตะคุบได้เดี๋ยวสิลูก
ตัด ตัวมาเลย
เดี๋ยว นี่ครับนะท่านผู้ชม เราตกปลาลำกับปลาชะโดคู่กันนะครับผม ปลากระมังครับปลากระมัง ไซส์สวยๆเลย ปลากิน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 
มา
วับวับวับ ฟับฟับฟับ ไปแล้วครับท่านพี่น้อง อีกหนึ่งแต้มครับอีกหนึ่งแต้ม กระมังครับกระมัง
วันนี้เรามาทำหนังกระมังครับ
ครับ
ตอนคืนหนังปรากฏ
ออกแล้วเว้ย ได้แต้มครับนะท่านผู้ชม กำมัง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  เราได้กำมังไปทำกับข้าวแล้วนะครับ กำมังสียัดครับสียัด
ไปดูตัวอะไรติดเมื่อไหร่ ยัดสุดปาก มันจะดูเรา ขั้นที่สอง
นี่นะ
ครับขั้นที่สองจากคุณล่ะ ดึงดึงดึงเดี๋ยวมันย้อนเลย ไปวะ ที่ทำตุ้งเดือนที่ทำตั้งคุณ ไปซื้อเครื่องในหมูแล้วมาต้ม ซื้อเครื่องในหมูมาต้มไว้มันหม้อหน่อยๆหน่อยนึงไว้กินกับข้าวตอนเย็นปอโถ ไปไหนหมดแม่ แม่กับพ่อนั่งกินเล่นอยู่นี่แหละ โอ้มันคักเถอะ
แต้มครับแต้มแต้ม
สวยเอา เลยสวยของหวานเลย
เก็บไปเรื่อยครับนะท่านผู้ชม
สวยของหวานมาตักกิน
พอได้กับข้าวครับได้กับข้าวแน่นอนครับได้กับข้าวแน่นอน
พ่อไม่เท่าตายไม่ทำบุญ100 วัน ว่าปอดเลยครับลวกก้อนลวกกูมัน อย่าต้องนะครับ
เอ้าทำไมหนีล่ะ
เล่นประดูแล้ว ยายเล่นประดูแล้วคน
กดสวนเลยดิ
ยายเล่นประดูแล้วคน ตีปลาแล้ว ปลาเกี่ยวหลังแล้ว
เอาทุกอย่างจริงเว้ย
ก็แหละที่เป็นปลาดูกินเนี่ยเพราะกันเรียนตุ้มตุ้มตุ้ม แพ้ความสดกับเพิ่นชนะก็แพ้ สดแพ้นี่ละแพ้กำลัง
ทีนี้ก็พา นานามา ตกปลากะมังครับผมส่วนชะโดเราก็ มันไม่เข้าครับนะ มีปลาตัวเดียวมายกไปเที่ยวแรกก็คือให้ชิมลางลองของก่อน เม็ดสองโดนเลยจบ เงียบเลยเนี่ย นี่นะครับนะท่านผู้ชมก็ <laughs> ตามสภาพครับ ไม่ว่า ที่ไหนหมายไหนครับ
อายุฟัด
<laughs> ไม่อยากจะบรรยายเลยครับ ต้องโดดขึ้นรถเลยครับเนี่ย นี่นะครับนะท่านผู้ชม ยับ โน่น โอ้ตาย ยูยี่ หนัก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 